โยโรสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ อะไรดีเฮ้ยนะครับผมคิดไว้แล้วอ่ะ วันนี้ครับผมเราก็จะมาสอนทำ game pass กันนะครับมีคนเม้นต์มาบอกผมนะครับว่าเขาเนี่ยย้ายจาก map ไอ อะไรนะ เมื่อกี้ผมดูคลิปอยู่นะครับก็ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะเมื่อกี้ <laughs> ก็คือนะครับผมเนี่ย ก็คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับคนเขาอาจจะไม่เข้าใจนะคือผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คนที่มา สอนมาบอกผมเนี่ย คือผมจะพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือผมมันดึกแล้วครับคือผมจะนอนแล้วเอ้ยคือผมง่วงนะฮะ นะครับผม คือวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนทำนะระบบไอ้นี่ game pass ใช่ไหมมีคนมาเม้นบอกผมว่า ทำ game pass ให้มาจาก map เนี้ย map เริ่มต้นเนี้ยไป map นี้ยังไง ใช่ไหมก็ง่ายๆนะครับ ผมขอเล่าง่ายๆเลย คือไอ้ตรง map ของเราเนี่ย map ของเรานะครับ จะว่าไงอะ map ของเราเนี่ยจะรวมเป็นเพจเดียวกันซึ่งเพจหลักอะ ไม่ว่าเราจะเข้าอ่ะสมมติอ่ะอันนี้คือเพจอันนี้กับเพจนี้ เดี๋ยวเราผิด เดี๋ยวอันไหนนะ อ่ะอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้กับอันนี้อันเนี้ยคือเพจอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันคือ map นี้มันคือ map story ตรงนี้ แต่อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็คือ map Create Record หรือว่า map ต้นฉบับของเราตรงนี้ นะผมอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมถึงมันจะเป็นคนตรงเนี้ยจะเป็นคนละชื่อ map กันแต่ว่ามันชื่อว่า Create Record เห็นปะ อ่ะตรงนี้ก็ชื่อ Create Record อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Create Record เป็น map หลักครับ ไม่ว่าเราจะแก้ยังไงอันเนี้ยก็คือ map Create Record ไม่เราจะไม่สมมติเราเข้ายังไงก็ต้องเป็น Create Record อยู่ดีนะครับเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมเข้าโชว์เลยเข้าสดๆเลยนะ อ่ะ ดูเผื่อใครไม่เชื่อนะครับ อ่ะแล้วก็วิธีง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหมก็รอ joining server นี่ครับ Create Record เห็นปะเนี่ยแหละคือระบบการทำ story ครับเพราะว่า map ต้นกับ map รองมันจะแยกกันใช่ไหม แต่ว่าไอ้ระบบ game pass มันไม่แยกครับ ถ้าเราทำ game pass ใน map Create Record หรือ map hherokun WD Page Number 58 เนี่ยหรือว่าไอ้ตัวเนี้ย map ต้นเนื้อเรื่องอะ ยังไงมันก็จะเชื่อมต่อกันถูกเปล่า อันนี้ก็มันก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ game pass เนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อกันใช่ป่ะแล้วก็อ่ะง่ายๆครับมาตรง store ตรงนี้กด add pass ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยสอนไว้ใน Roblox Game Pass Tutorial นะครับ กดคำว่า choose file อ่ะ ผมลืมบอกนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่สามารถทำ game pass ได้กรุณา Public เกมของคุณก่อนนะครับไม่งั้นคุณจะไม่สามารถทำได้ ใช่นะครับ เราต้อง public ก่อน ใครจะมาเล่น map ผมก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีทำ map เชื่อมต่อกันอะเรามาที่ map Create Record ของเรากันก่อนนะครับ ตรงนี้ Store หรือว่า Hero Can D Page Number อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกัน Add Part ครับ เหมือนเดิมนะ เราก็ทำเหมือนต้นฉบับ เอ้ย เราก็ทำเหมือนการเลือก Game Pass กด Preview Verify Upload Verify Upload อ่ะ มาตรงนี้แก้ Config ครับผม ใครที่ทำไม่เป็นต้องไปดูคลิปผมตอนสอนไอ้นั่นนะ Tutorial นะครับ อ่ะ ปรับไป 10 Robux เอง save นะฮะ ฟึบจบนะ แล้วก็แค่ Copy เลข ID ตรงนี้มาตรงสคริปต์ตรงนี้กันก่อน ฟึบเปลี่ยนไป ตรงนี้ อ่ะ อย่าพึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ยังไม่เสร็จนะ เข้ามาที่ map Hero Can D Page Number 5 อันนี้ก่อนนะครับ เราก็ Copy ตัวสคริปต์นี้มาใส่เลย ห้ามใส่สคริปต์นี้ในนี้นะครับ ไม่งั้นเกมท่านผู้ชมอาจจะโดนพังนะครับหยอกหยอก นะฮะ เกมท่านผู้ชมก็อาจจะแบบ บั๊กนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผม ประมาณนี้ นะ โอเคนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ใช่ไหม เราก็เอา มาใส่ใน server script ตรงนี้นะครับคำว่าสคริปต์ตรงนี้นะครับ แก้ครับผม game.replay stroke นะครับ ตรงนี้อ่ะ เราจะเอาแจกแบบ แจกอะไรดี ประมาณนี้ โอ้ย หงุดหงิดว่ะอันนึง ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือแบบไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ กันปุ๊บ เราก็เอา กดไป กด no ไป มาตรงนี้ไป กด server stroke นะครับ อ้าวเฮียผิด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 โทษโทษโทษครับ โทษขออภัยสำหรับความหยาบนะฮะ ประมาณนี้ใช่ไหม เราก็ copy มา ใส่ แก้ตรงนี้นะครับ เป็น handgun แก้เป็น server storage อันนี้จะง่ายกว่านะ กด Public ครับผม อันนี้ผมเป็นเจ้าของ map นะครับ ผมจะมี game pass ตัวนี้ ซึ่งหมายความว่าผมจะเล่นยังไงก็ได้ game pass ตัวนี้ คลิปต่อไปนะครับ จะสอนเกี่ยวกับการทำ game pass ที่เอาไว้ซื้อใน map นี้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปอีกทีหนึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะจบโปรเจกต์นี้แล้วนะครับ โดยการทำ ระบบเสียงนะครับ ท่านผู้ชมต้องการแน่นอนนะครับ ระบบเสียงนะครับ เพราะว่า ท่านผู้ชมต้องใช้แน่นอนผมรู้นะครับ ท่านผู้ชมต้องใช้ เดี๋ยว ผมขอดูก่อนนะ โอเค ประมาณนี้อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้หรือยังไงแปลว่าท่านผู้ชมอาจจะใส่ข้อมูลบางส่วนผิดนะครับ ประมาณนี้อ่ะแก้เป็น game pass เดียวกัน ปึ๊บ อ่ะ Public to Roblox ไปเลย นะครับแล้วก็ไปเข้าในเกมจริงกัน โอเคนะครับระหว่างนี้ผมจะคัดไปเลยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่นะครับเห็นไหมยิงได้ด้วยยิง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 แม่ง นะครับผมก็นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมอันนี้คือระบบ game pass นะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้ใช้นะครับผมแต่ว่าผม สอนเฉยๆนะฮะผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ตัวระบบนี้นะครับคลิปต่อไปผมจะสอนเกี่ยวกับการทำ game pass shop นะครับ เอางี้โปรเจกต์นี้นะครับผม จะจบที่ EP 16 EP 15 ดีกว่านะ EP 15 นั่นแหละดีละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มีซีซั่น2นะครับกดไลค์คลิปนี้นะให้ถึง20ไลค์นะ ให้ถึงสัก15ไลค์พอ ให้ถึง10ไลค์เลยให้ถึง10ไลค์นะครับ สำหรับคลิปต่อไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามันนานละกดไม่ถึงกันอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำต่อเลย นะครับ แต่ว่าแนะนำว่ากดดีกว่านะครับจะได้ดูกันคลิปกันไวๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับผมก็ นะครับ คลิปต่อไปสอนเกี่ยวกับ game pass นะครับ จบที่ EP ที่ 15 ถ้าอยากให้มีซีซั่น2กดคลิปและกดไลค์คลิปนี้ถึง 20 ไลค์นะครับ ตั้งแต่ผมทำแบบแนว สอนทำแบบแนว story มา ช่องผมก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากด sub กดไลค์ กดอะไรก็ตาม
Yeah, boy.
กดแชร์ กดอะไรอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปครับ สวัสดีครับ bye ครับผม เจอกันครับ